สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีเกมที่ สิบสี่ ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบ พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เลเช่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอตาลันตาไป สองหนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากเฟเดริโก บาสคิรอตโต แล้วก็เฟเดริโก ดิฟานเชสโก ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากดูวาซาปาตา ซาสซูโอโลเสมอกับโรม่าไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านได้ประตูจากแอนเดียพินามอนติ แล้วก็ทีมเยือนได้ประตูจากทางแทมมี่อับราฮัม ฟิออเรนติน่าก็เฉือนเอาชนะซาแลนิตาน่าไป สองหนึ่ง เจ้าบ้านได้ประตูจากเจียโคโมโบนาเวนทูล่าแล้วก็ลูก้าโยวิก ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากบูเลเดีย อินเตอร์มิลานครับวันนี้เปิดบ้านโชว์ฟอร์มโหดถล่มโบโลญญาไป หกหนึ่ง นะฮะ ทีมเยือนเนี่ยนำไปก่อนจากชาลาลัมโพส ไลโคจาแอนนิสครับ ก่อนที่เจ้าบ้านจะซัดทีเดียว หก ลูกรวดจากเอดินเซโก เฟเดริโก ดิมาโกซัดไปสองฮะ ที่เหลือมาจากลาทาโรมาติเนส จุดโทษของฮาคานชาฮาโนกรู แล้วก็โรบินโกเซน อีกคู่หนึ่งครับ โตริโนก็เอาชนะซามโดเรียไป สองศูนย์ จากเนมันยา ลอนโดจิก และก็นิโคล่าวลาซิก นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงตอนนี้เป็นนาโปลีมี สามสิบแปด คะแนน อันดับสอง เอซีมิลาน สามสิบ อันดับสาม ถึงอันดับที่ห้าครับมีลาซิโอ อินเตอร์ อตาลันตามีทีมละยี่สิบเจ็ด อันดับหกโรม่าก็มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับเจ็ดยูเวนตุสมี ยี่สิบห้า ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับสิบแปด เครโมเนเซ่มี เจ็ด อันดับสิบเก้า ซามโดเรียมี หก แล้วก็บวยเป็นเวโรนาที่เก็บไป ห้า คะแนน แต่กันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นวิกเตอร์โอชิมเฮนที่ซัดไป แปด ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่ในค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะฮะก็จะมีเวโรนาเปิดบ้านเจอยูเวนตุสแล้วก็ลาซิโอพบมอนซา